เดี๋ยวเรามาดูการแก้สมการที่มันมีความยากมากขึ้นนะคะ นักเรียนดูข้อ2ค่ะลูกข้อ2ใหญ่เนาะเดี๋ยวครูจะทำข้อ1นะคะ นักเรียนสังเกตปกติที่แก้มาเมื่อวานเนาะ ที่แก้ในคาบที่แล้วนะมันจะมี x แค่ตัวเดียวแล้วก็อยู่ทางซ้ายมือ ใช่ไหม มันจะมีตัวแปรแค่ตัวเดียวอยู่ทางซ้ายมือเราก็ย้ายตัวเลขไปก่อนแล้วก็ค่อยย้ายอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ ถูกไหมย้ายตัวเลขไปก่อนแล้วค่อยย้ายอีกตัวหนึ่งแต่รอบนี้นะคะมันมี x 2ฝั่ง อ่ะถึงต่อให้มี2ฝั่งก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะลูกก็คือย้ายตัวแปรให้มันกลับมาอยู่ทางเดียวกันครูแก้วจะย้าย 2x ซึ่งเป็นบวกนะคะกลับมาทางซ้าย ทางซ้ายมี 7x อยู่ใช่ไหมลูกย้ายใครข้ามมาลูก 2x ข้ามมางงไหม ทางขวามีอะไรอยู่คะ ทางขวามีอะไร2ไปแล้ว 2x ไปแล้วทางขวาเหลือตัวเลขอะไรคะ เหลือ8หนูก็ไปย้ายลบ2มาทางนี้ค่ะจากลบให้ย้ายไป บวก ถ้ามีปากกาแดงได้ควรเขียนแบบครูนะ โยงลูกศรด้วยจะได้รู้ว่าใครไปนะคะใครอยู่ใครไปเนาะ 7x ลบ 2x ลบกันได้เป็นพวกเดียวกัน ได้เท่าไหร่ลูก 7x ลบ 2x 5x 8บวก2ลูก อ่ะ5คูณอยู่ย้ายไป หารตอบ x เป็น2จบ นะคะ เข้าใจไหมคะ ต่อไปมาดูตัวโจทย์ที่เป็นเศษส่วนในข้อ3ใหญ่เนาะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวส่วนมันเป็นตัวส่วน3กับตัวส่วน4เนาะ ครูแก้วก็แนะนำให้หนูทำคอรนอ คอรนอของ3กับ4คืออะไรลูก
12
ดังนั้นครูแก้วจะเปลี่ยนตัวส่วนทั้งหมดนะคะให้เป็น12นะแค่เฉพาะทางซ้ายพอเพราะว่าครูแก้วจะบวกลบ x นะคะ ตัวหน้าตัวส่วนเป็น3อยู่ครูแก้วก็ต้องคูณอะไรลูก คูณ4บนล่างเนาะก็กลายเป็น 16x ส่วน12ตัวหลังเป็น4อยู่อยากให้เป็น12ก็ คูณ3ใช่ไหม บวกลบกันได้หรือยังคะตัว x ได้ยัง เอาเศษมาลบกันเนาะ16ลบ15เหลืออะไรคะ เหลือ 1x ก็คือ x เนาะ ตัวส่วนเหมือนเดิม12หารอยู่ให้ย้ายไป1คูณ12ตอบ12จบ จบแล้ว เดี๋ยวข้อ2กับข้อ4เดี๋ยวครูจะให้ทำนะคะ ข้อ2หนูก็ย้ายตัวติดลบ 2x มาทางนี้ แล้วก็ย้ายตัว 13 ไปเนาะ ข้อ4ก็ทำนองเดียวกันย้าย y มาหากัน โอเคไหม จดไว้จดไว้ลองทำดู ครูแก้วจะไปที่ข้อ5ค่ะ ข้อ5มีตัวเลขนะคะ อยู่หน้าวงเล็บค่ะลูก เวลาลูกทำให้ลูกใช้สมบัติการแจกแจงในการคูณเข้าไปให้เสร็จก่อน ดังนั้นข้อ6ก็จะทำนองเดียวกันใช่ไหม ถูกไหมทำข้อ5นะ เอาแจก3เข้าไปคูณตอบพร้อมกันค่ะ3คูณ x ได้3คูณลบ2ลบ6 12x บวก 3x เป็น 15x ใช่ไหม แก้สมการแบบนี้ย้ายใครไปก่อนลูก ย้ายใครไปก่อนลูก ย้ายลบ6ไปเป็น6ตอบอะไรคะ ตัดได้ไหมลูก6ไอ้3 2 6 3 5 15จบ ตอบ2ส่วน5เนาะ เดี๋ยวข้อ6ให้ทำเองนะคะ ข้อ7ข้อ7มี b 2ข้าง ครูก็แนะนำว่าให้ย้ายตัวแปรมาอยู่ข้างเดียวกันนะ มันก็จะเป็น 3b ลบ b ส่วน2แล้วก็ย้ายตัวเลขไปอยู่ข้างเดียวกันถูกไหม แต่ตัวเลขฝั่งนู้นมีอะไรอยู่ก่อนลูก มี1ส่วน4เข้าแถวก่อน ลบ6มาทีหลังก็ย้ายไปบวก6นะคะ อย่าลืมนะย้ายข้างสมการต้องเปลี่ยนจากลบเป็นบวกใช่ไหม ลบลูก คอระน้อยเท่ากัน ตัว b ตอบเท่าไหร่ลูก 6b ลบ b เหลือ 5b ใช่ไหม ฝั่งนี้บวกไม่ได้อะแป๊บหนึ่ง ได้เท่าไหร่ลูก25ส่วน4ตำแหน่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรจะต้องหัดทำให้ไวเนาะ2นะคะ มันหารอยู่ ให้ย้ายไป คูณ โอเคไหม ได้เท่าไหร่ตัดแป๊บ อ่ะแล้วก็ตัว5ที่อยู่ข้างหน้ามันทำอะไรอยู่ลูก ตัวหน้า5มันคูณก็ให้ย้ายไป หารแต่การหารก็คือการคูณด้วย1ส่วน5นะคะ มันจะไวกว่า แสดงว่า b ก็ตอบเป็น5ส่วน2นั่นเอง อ่ะโอเค ได้ไหมตัวอย่างอ่ะข้อขวาลูกข้อคู่นะคะทำเองทั้งหมดเลยค่ะ2 4 6 8นะคะเอาทำเลยเดี๋ยวมาส่งที่ครูแก้วนะคะ